มาขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานมาขอผูกดวงไว้กับองค์ปู่นะครับเพื่อให้องค์ปู่นั้นช่วยหนุนนำค้ำชู
สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ก็เป็นการ แวะมาเที่ยว วัดแจง
รับประทานพรสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลนะครับ
ชะอำ หลังจากที่ ได้
ให้กับตัวเราและครอบครัวของเรานะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้น
ไปเที่ยวชะอำมาก็กลับมา ก็แวะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยเพื่อนเอ้ย
ท่านอยากจะเดินชมรอบๆองค์ปู่หรือว่าเดินลอดใต้ท้ององค์ปู่นะก็เชิญตามอัธยาศัยเลยนะครับ
คนก็เยอะ เอาหลานน้อยไปด้วย มันก็คงจะเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวตามมาดูเลยค่ะ
ธูปหนึ่งกำผ้าแดงหนึ่งผืนนะครับ
วันนี้เราก็ทำบุญที่วัด ก็ได้ธูปเทียนผ้าแดง เอาไว้เขียนชื่อ วันเดือนปีเกิดแล้วก็ไปผูก
อยากจะทำบุญถวายสังฆทาน
กับหลวงพ่อปู่ พญาเพชร
หรือว่าจะเสี่ยงใบเสี่ยงซีนะครับก็ขอเรียนเชิญนะที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ได้เลยนะครับ
คีรีมหามุนี ซึ่ง ก็เป็นพญานาค ทุกคนก็ นับถือ แล้วก็ไปขอพรกราบ
องค์ปู่ของเราองค์นี้นะทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ
ไหว้
ส่วนท่านที่สักการะขอพรองค์ปู่จะขอพรในเรื่องอะไรนะก็เขียนระบุลงไปในผ้าแดงนะครับ ด้านในขวามือเลยจ้ะนะสำหรับธูปกับผ้าแดงนะพี่นะ ทำบุญตามกำลังศรัทธาจ้ะนะครับ
อันนี้ก็เก็บภาพถ่ายเอาไว้เป็นที่ระลึก ที่ได้มากับลูกกับหลาน ซึ่งก็วันนี้คนเยอะ เพราะว่าปลายเดือน เมษา ที่ไปนี่คือ 28 เมษายน แวะมาก็วันที่ 29 เมษายน คนยังเยอะอากาศร้อนมาก แต่คนก็แวะเข้าไปกราบ ขอพร บางคนก็ใช้บนบานศาลกล่าว ก็ได้อย่างที่คิด ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาดูก็ไม่ไกลจากชะอำเลยนะคะ อันนี้เราก็เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมา อากาศมันร้อน เลยไม่ได้เดินไกล อันนี้ก็เป็นคลิปครอบครัว ซึ่ง ลูกเขาพา ไปตากอากาศที่ชะอำ ช่วงกลับมาเราก็มาแวะไหว้ อันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้าน ต่างคนต่างไป สำหรับ เราก็ อยู่กัน ปกติ ก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ